ทีนี้เรามาติดตามเรื่องของครูแดนกันนะคะคุณผู้ชม ครูแดนซึ่งเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้หลังจากที่สื่อได้มีการนำเสนอ ออกมากันนะที่บอกว่าครูแดนเนี่ยถูกกลุ่มว้าได้มีการจับเอาไว้
ครับ
นะที่ประเทศเมียนมานะคะแล้วก็เป็นกระแสข่าวมีการถูกเรียกค่าไถ่ต่างๆด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้ก็แน่นอนพอเป็นข่าวค่ะทางของตำรวจเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสุดท้ายแล้วสามารถที่จะประสานขอความร่วมมือในการส่งครูแดนเนี่ยกลับมายังฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่
อืม ครับ
9 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะส่วนวันนี้ครูแดนค่ะพร้อมกับครอบครัวค่ะได้เดินทางมาพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการขอบคุณท่านนะที่ สามารถที่จะช่วยเหลือให้ครูแดนเนี่ยกลับมายังประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยค่ะ ไปกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะนายระม้าย โมริพันธ์หรือว่าครูแดนซึ่งเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้พร้อมด้วยครอบครัวได้เดินทางมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อเข้าขอบคุณพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้ช่วยเหลือจนสามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้สำเร็จค่ะ จากการสอบถามเบื้องต้นนะคะครูแดนก็ให้การนะคะบอกว่าเมื่อประมาณเดือนมกราคมของปี 64 ก็ตนเองค่ะได้มีการเดินทางข้ามฟากขออภัยนะคะน่าจะเป็นเดือนมกราคมของปี 65 ก็คือปีนี้
ครับ
เนาะแล้วก็ตัวของครูแดนค่ะได้เดินทางข้ามฟากไปยังประเทศเมียนมาที่เมืองท่าขี้เหล็กเพื่อหานายทุนช่วยสนับสนุนในการทำภาพยนตร์โดยใช้วิธีข้าม ชายแดนผ่านช่องทางทางธรรมชาติอันนี้ก็เป็นวิธีการผิดนะแต่ทีนี้
อืม
ครูแดนก็บอกว่าต่อมาพอข้ามฟากไปได้แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่กองกำลังว้าแดงเนี่ยค่ะพบตัวแล้วก็ทราบว่าตนข้ามแดนไปเนี่ยโดยผิดกฎหมายจึงได้ถูกควบคุมตัวเอาไว้โดยที่ตนเองก็พยายามหาทางติดต่อกับญาติที่ไทยเพื่อขอความช่วยเหลือก่อนประสานความร่วมมือกับประเทศเมียนมาค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือจนสามารถเดินทางกลับมาไทยได้สำเร็จโดยไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือว่ามีการเรียกค่าไถ่ตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด ครูแดนเองนะคะก็ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่าตำรวจเองก็ต้องมีการตั้งข้อกล่าวหาเรื่องของการ เดินทางข้าม พรมแดนเนี่ยแต่ว่าเป็นใช้วิธีผิดก็คือใช้ช่องทางธรรมชาติตามที่นายชัยแล้วก็พวกเนี่ยหลอกให้ตนเองใช้วิธีนี้ข้ามไปหาในทุนไปหาเงินมาทำ
อืม ถูกต้องครับ อืม
ภาพยนตร์
ครับ ซึ่งมันผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ
นะฮะในส่วนของกองกำลังว้าแดงนี่นะครับคุณผู้ชมก็คือเราได้ยินคำนี้เนี่ยมานานอยู่พอสมควรนะครับน่าจะประมาณ
อืม
30 กว่าปีนี่นะครับคุณผู้ชมตามรายงานข่าวกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก่อตั้งขึ้นมาประมาณ 32 ปีว้าแดงเนี่ยก็จะเป็นอดีตกองกำลังคอมมิวนิสต์ของเมียนมาหรือว่าพม่านี่นะครับแล้วก็ยังเคยผลิตยาเสพติดส่งขายในประเทศเพื่อนบ้านชื่อเสียงก็เลยไม่ค่อยจะดีนะครับว้าแดงเนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรในเกมชิงอำนาจระหว่างกองทัพของเมียนมากับรัฐบาลเงาขององซานซูจีอีกด้วยนั่นเองอันนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นในส่วนที่นะครับได้มีกระแสข่าวบอกว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยจับตัวนะครับครูแดนแล้วก็ครอบครัวไปนี่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่จากฝั่งไทยก็มีการประสานความร่วมมือไปยังเมียนมาในการเข้าช่วยเหลือจนสามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้สำเร็จโดยที่ไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือว่ามีการเรียกค่าไถ่ตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดนะครับซึ่งครูแดนหรือว่านายระม้ายก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานั่นเองครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของภาพบรรยากาศในวันนี้กันค่ะ
เหตุเกิดจาก ความใฝ่ฝันของผมครับคือ ผมทำงานภาพยนตร์มาก็20 ปีแล้วนะครับผมเคยทำงานขายภาพยนตร์ต่างประเทศมา ก็เคยขายมาแล้วแล้วทีนี้พอออกมาทำบริษัทตัวเองก็มันผ่านมานาน นานมากอะจนเราอายุเริ่มแก่แล้วเราก็อยากจะมี นายทุนหรือว่ามีเงินที่อยากจะทำภาพยนตร์เป็นเรื่องสุดท้ายหรือสักเรื่องของตัวเองที่ เป็นลายเซ็นตัวเองสามารถขายได้ทั่วโลกอันนี้คือแรงบันดาลใจนะครับคือความฝันหลักซึ่งมันเป็นจุดอ่อนที่เวลาเจอใครที่เรารู้จักแล้วเราก็จะพูดเรื่องของเราให้เขาฟัง พอดีไปเจอกับ คนที่ชื่อนนท์ คนที่ชื่อนนท์เขาได้ฟังเรื่องราวของผมเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ไปเจอเพื่อนเขาที่ท่าขี้เหล็กดิเพื่อนเขาอ่ะคนที่ท่าขี้เหล็กนี่ รู้จักกับนายทุนรู้จักกับคนมีเงินเยอะเขาพร้อมที่จะลงทุนให้เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเงินแค่ทำหนังแค่10 กว่าล้าน20 ล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ของคนทางโน้นนะครับ นนท์ก็เลยให้ผมมาเจอกับคนที่ชื่อหมี คนที่ชื่อหมีเขาก็พากินอยู่บ้านเขาแล้วก็พาไปรู้จักกับคนชื่อชัย คนชื่อชัยก็เป็นคนไทยที่อยู่แถวนั้นอยู่แล้วชัยนี่ก็คือเป็นตัวการหลักคนที่หลอกผมครับ เขาก็พาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไปกินข้าวข้างนอกพาไปเที่ยว เป็นทุกอย่างเป็นปกติเหมือนมีอะไรก็เขาก็ จะดูแลผมตลอดที่อยู่ในท่าขี้เหล็กอะครับ มีบ้านให้อยู่ ถ้าจะกลับก็ยังไม่ต้องกลับก็ได้ทีแรกก็นัดกันกับนนท์ว่าไปแค่10 วันนะ ไปแค่10 วันแล้วก็กลับแล้วเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ต้องเอาไปครับผม พออยู่ได้ประมาณ ประมาณ 5 เดือนผมอยู่ท่าขี้เหล็กนะครับ เพราะว่าเรียกว่าถ้าจะกลับมันก็ช่วงโควิดพอดีเนาะก็ยังไม่ได้กลับมา ยังไม่ได้กลับมาที่ไทย ก็ เป้าหมายก็ยังไม่บรรลุครับยังไม่ได้เจอนายทุนหรือว่าคนที่จะเซ็นสัญญาร่วมทำภาพยนตร์ด้วย ก็ยังอยู่ไปจนถึง 5 เดือน พอครบประมาณ 5 เดือนแล้วเนี่ย ผมก็โดนหลอกครั้งแรก ครั้งแรกที่ผม โดนหลอกก็คือเขาใช้กลวิธีหลอกว่าให้ไปอยู่เป็นเพื่อนกับน้องชายอีกคนนึงหน่อย เพราะว่าเด็กเขาจะไปหาผู้ใหญ่ เขาจะไปหาผู้ใหญ่ น้องชายอีกคนนึงก็ชื่อโต้ง ก็เดี๋ยวก็ชัยก็จะมารับผม ก็คือให้ไปเป็นเพื่อนให้หน่อย เพราะผมอยู่กินบ้านเขามีอะไร ผมก็ต้องช่วยเขาใช่ไหมครับ ผมก็ว่าไม่เป็นไรให้ไปอยู่เป็นเพื่อนก็ไปได้ ก็ผมก็ชัยก็มารับผมชัยกับผมไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะครับผมมาอยู่บ้านของหมีครับชัยเขาก็จะไปไปมามา พอรับผม เสร็จแล้วก็ไปรับโต้ง พอรับโต้งเสร็จแล้วก็พาผมไปหาผู้ใหญ่ ก็ขับรถออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอไปถึงผู้ใหญ่เขาก็ปล่อยผมลงไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปธุระต่อก่อนก็อยู่กับผู้ใหญ่เดี๋ยวพี่มารับว่างั้น พอไปถึงบ้านผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงอะครับ ก็มีคนมารับเขาก็ให้เข้าไปข้างใน สถานที่มันจะเป็น เข้าไปข้างในก็จะเป็นแถวป่าสวนยางนะครับในสวนยางอะในที่พ่อเลี้ยงอยู่ครับ พอไปถึง มันก็จะเป็น ตึกแถวที่ สำหรับที่พักที่นอนของคนที่กรีดยางอยู่ตรงนั้นครับเขาก็จับผมเข้าขังในห้องเลยครับเขาก็บอกว่าอยู่ห้องก่อนแล้วขังใส่กุญแจแล้วก็มีคนเฝ้า จนกระทั่ง ระยะเวลาช่วงหนึ่งแล้วช่วงที่ไปถึงมันก็มืดนะก็มีพ่อเลี้ยงนะครับเขาเข้ามาหาก็คืออาการสภาพเขาคือเมาเข้ามาแบบโมโหเลยครับ เปิดประตูกระชากเก้าอี้แล้วก็ เข้ามานั่งครับ เรียกว่าบ้วนน้ำลายใส่ต่อหน้าพวกผมกับโต้งนะครับแล้วก็ชี้หน้าด่าผมว่า พวกมึงสองคนโกงเงินกูไปใช่ไหม ให้เวลามึง2 วันถ้ามึงไม่คืน ตาย ใครที่โกงไป มันต้องตายตายอย่างเดียว เขาบอกอย่างนี้กูก็เคยตายมาแล้ว กูเคยโดนจับลงน้ำโขงมาแล้ว เขาก็ ถามผมว่า มึงโกงไปใช่ไหม ผมก็ตอบว่า ผมไม่รู้เรื่องผมมาเป็นเพื่อนผมไม่ได้เกี่ยวอะไร ก็ผมยืนยันไปทั้งฝั่งว้าฝั่งพม่าแล้วก็ฝั่งไทยผมพูดคำเดิมตอนนั้นผมยืนยันด้วยชีวิตผมเลยว่าถ้าผมยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดหรือผมมาทำอะไร ที่มันผิดกฎหมายแล้ว ผมบอกว่ายิงผมทิ้งได้เลยแล้วผมโดนหลอกมาจริงๆเอาคนที่หลอกมาอยู่คู่กันใครพูดโกหกยิงทิ้งเลย ผมไม่ต้องไปสาบานที่ไหนก็ได้หรือจะให้สาบานก็ได้แต่ ว่ากันด้วยหลักฐานดีกว่าครับหลักฐานและการสืบค้นตำรวจไทยนี่เก่ง สามารถสืบค้นตรวจสอบรายละเอียดผมได้หมดประวัติผมตั้งแต่ เกิดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้หมดครับผมทางว้าทางทหารพม่าเขาตรวจสอบละเอียดยับเหมือนกันครับ ที่อยู่แต่ละจุดคนที่อยู่รอบข้างเขาก็สอบถามรายละเอียดลงสืบสวนสอบสวนกันทั้งหมดครับทหารว้ายังเข้าไปสืบที่ท่าขี้เหล็ก ได้และยืนยันผมได้ครับผมอันนี้ขอยืนยันความบริสุทธิ์และจริงใจของผมครับผม